ไหนหนอน
ขา
ไหนหนอน
ขาค่ะ
ไหนวันนี้ใครจะกลับขอนแก่น
ยกมือขึ้นใครจะไปหาพ่อยกมือขึ้น
อ่ะน้องเป็นสาวคอน ยังบ่เคยมี บ้านอยู่แดนอี เฮ้ย ใจดวงเดียวที่น้องมี เปิดประตูให้แล้วดวง พี่อย่ามองว่าน้องต่อย หากจะดำก็ดำแต่ เฮ้เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีชี ที่ตีนเดิน จำหัวผุบ เย่เก่งมากก็เอ้ยก็
ท่านดิบ
ขอไข่ใน ขอขวดของ ขอควายเขา ขอคนคึง ขอละคังข้าง งองูใจ จอจานใจชอชิงตีชอจางวิ่ง
ใบมันกำลังปง งามงาม
ชอช่อล่ำ เธอกระเจอคู่ จอหญิงสอ จอเชดาชม
เดี๋ยวแม่เห็นแม่ด่า
เออ ไปใส่รองเท้าป่ามัดพาไปใส่รองเท้าป่ะ ป่ะไปใส่รองเท้ากันเถอะ
เอาตี
ขึ้นรถแล้วเขาว่าจะพาไปกินข้าวอัน บ้านซองพะนะ ปัจจัยไหนจังเลี้ยวมาทางนี้แล่นมาหอดบ้านลูกอุ้มเหรอวะ ไปหาแฝดไป เรียนธุระกับแฝดไปข้าวคนพะนะ
มดมดแดงมดแดง ไม่ใช่มดแดงอยู่ข้อเจ้าน่ะโอ้ขึ้นไปแล้วโอ้ขึ้นไปแล้วเออ ที่กัดหนา
เลี้ยวเปี้ยงโค้งไป จับขึ้นเนี่ยสิได้ซื้ออาหารไปมัน
ยายบิดมาไป ฮันน่าบอก
เราบ่มาขอชวนเราอยู่เราบ่ปากเมื่อคืนนี้ บัดนี้เรามันเข้าใจว่าสิบ้าน เที่ยง เราก็ห้อยมาไล่ให้หลวงพ่อให้หลวงพี่เสยอยู่แล้ว
เออ
นี่น้องมาออกมาก่อนก็เลยเอาเอ้ยจะไปบ่นี่ โอ้ยขอกะวันอยู่แรงเนาะคนนั้น
อืม
ขอกะบ่ทันได้เตรียมตัวกันไปไม่ไหวสิขอกะไปบ่ได้บ่ทันได้อาบน้ำ
อืม
ก็เลยมา
มดแดง มดแดง
ก็เข้าใจว่าเขาสิพาไปพุ่นนี่ ปัจจัยยังเลี้ยว หัวมัน
พอดีต้องเขาก็ต้องไปพร้อมกัน คนเจนพร้อมกัน
เออเขาสิงานสิไป ยายเขาสิเฮ็ดธุระอีหยัง
โอ้ เอายายยายมัดอยู่บ้านใด
เอาใส่รองเท้าแล้วก็เดินมาแล้ววัดพาเดิน
ลองถูกไหม จากแต่ละข้ามข้าง
ติ
นี่นี่เดินไปดูนี่ก่อนเดี๋ยวมันพาเดินไปดู
พี่น้องเพชร
เดี๋ยวพาเดิน
น้องเพชรไปไหนมาคะ เออเดี๋ยวยายพาไปเดี๋ยวยายพาไปค่ะเดี๋ยวยายพาไป
หาแตนก็ได้ไม่ต้องไปหาแตนหรอก
เดี๋ยวยายพาไปนะอุ้ยลมลม
โอ้ยชุดสวยจังเลย
อุ้ยสวยสวยโอ้ อ๋อเดี๋ยวยายพาไปเนาะ
ใส่ชุดสวยแล้ว
ใครอ่ะใครใครอยู่อก แม่บีนั่น
ใครคะ
ใช่พ่อไหม
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่พ่อนะคะ
สับประหลาด สับประหลาดเหรอ
ไหนไหน
ของบีเขาบอกอ่ะ
ของบีโอ้ไม่ใช่ของบี
โอ้ยแพงเบิดมัน
ไม่ใช่ของบีหรอกให้ย่าด้วย
ไปไปไปช่วยป้าดิ
ด้วย
ไปช่วยป้ารัฐทำไป
ย่าของบ้าน
ป่า
ป้า
บอก
พี่ย่า
เอาเข้าไปเอิ่นย่าหน่อย
ป้าให้น้องช่วยไหม
พี่หลาไปเก็บเด้อป้าติดต่อยบักขามลงเด้อ โอ้ยแม่รัดมาย่ำใดก็สะวันแต่บักขามนี่พี่น้อง
ไปรอรับเร็ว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  เอ้ยมาแล้วเพชรมาแล้ว
เอาเตรียมตัว เอาเตรียมตัวเลยค่ะรับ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 นี่ไง
วัดหน่วยใหญ่กว่ามือน้องเพชร ไปเอาไปให้ย่าดูสิ
ก็ให้ก่อยตะวันจังได้บ่มีบักขาม ปลาหลายๆ โอ้ ให้ย่าแล้วให้ย่าให้ย่า ให้ย่านะคะ
ว้ายเปรี้ยวเปรี้ยว
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีก
ไปเอาอีกแล้วไปเอาอีกแล้ว
ไปให้ย่าเร็วไปให้ย่าก่อน
ฮะโอ้ตายแล้ว
ไปให้ย่าค่ะไปให้ย่านะคะ
มามามาเอาลูกใหม่นี่มาเอาลูกใหม่เร็ว
หน่วยนี่มันไปได้ขีดหนึงหมดต้นนี้